สวัสดีครับ พี่น้อง ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานประปาครับ วันนี้ ทางทีมงานอบต.หนองแวงก็ได้รับแจ้งจาก ผู้นำหมู่บ้าน ให้มาทำการย้ายท่อเมนครับ เนื่องจากว่า มีการวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ มาบดบัง หรือว่าทางเดินของน้ำนั้นมาชนกับท่อเมนประปา ทางทีมงานก็จำเป็นต้อง ออกมา เพื่อที่จะย้ายท่อเมน ออกจากจุดท่อระบายน้ำ
สองโซนไทยหกสี่สอง
ตอนนี้ ทางทีมงานก็ รวบรวมคน วางแผนงาน และก็ทำงาน จนลุล่วงสำเร็จด้วยดีครับ ใช้เวลาในการ ทำงานก็ประมาณ สี่ชั่วโมงครับผม ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ ทุกท่านทุกคน รวมทั้งชาวบ้านด้วยครับ ที่ออกมาอำนวยความสะดวก ให้การทำให้การทำงานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม งานทุกอย่างนั้น ต้องอาศัยทีมงาน ต้องอาศัยบุคลากร ต้องปรึกษาหารือกันครับ เพื่อที่จะให้งานนั้น สำเร็จ ก็ขอ แสดงความดีใจกับ ชาวบ้านนะครับ ที่จะได้ใช้น้ำกันทันเวลาครับผม สวัสดีครับ